โอเคทุกคนวันนี้นะผมเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาที่เชียงใหม่แกรนด์แคนยอนนะผมดูด้านหลังนะผมอันนี้คือแบบผมจองไว้หมดแล้วครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาเริ่มจากด่านแรกกันเลยนะผมก็นี่แหละแกรนด์แคนยอนเชียงใหม่นะผมทัวร์เนี่ยลองดูหน่อยครับผมเฮ้ยนี่อันนี้คือแบบผมยังไม่อยากจะทัวร์ครับผม เนี่ย โอ้สอง สองสาม โอ้ มา
One two three four five
หนึ่งสองสามเว้ย เดี๋ยว
2 3 ยกเท้า
ระวังนะครับผม
พร้อมนะ1 2 3
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับทุกคนมาโอเคนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมเราจะพาเพื่อนๆนะครับผมมาเล่นสวนแกรนด์แคนยอนนะครับผม
แคนยอน
ครับผมโอเคทุกคน
ครับผมสวัสดีครับผม
นั่นแหละครับทุกคน
ครับสวัสดีครับ
นักมวยอะไรมาเต็มเลยครับทุกคน
ครับ
มาโอเคทุกคนวันนี้นะผมเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาที่เชียงใหม่แกรนด์แคนยอนนะครับผมดูด้านหลังนะผมอันนี้คือแบบผมจองไว้หมดแล้วครับผมนั่นแหละ
ใช่วันนี้คือวันนี้ปิดเลยวันนี้พี่นุพามาแล้วก็คือสั่งปิดเลย
ใช่ใช่พี่ ใช่ใช่แล้ว ใช่แล้วคือแบบ
อันนั้นคือเขาเข้ามาก่อนให้เขาเล่นไปสงสาร
ใช่ใช่ไหนๆเขาก็เข้ามาแล้วที่จริงผมแบบล็อกเป้าไว้แล้วครับ
ใช่ จ่ายล็อกเลยวันนี้เท่าไหร่นะจ่ายเท่าไหร่นะ800,000แม่เขาเล่น
ว้าว โคตรเยอะเลยครับผมโอเคทุกคนวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับผมมาเล่นแกรนด์แคนยอนนั่นแหละครับผมผมก็ไม่เคยมาสักครั้งในชีวิตโลกเลยนะครับผมโอเคครับผมพี่นุ่นนี่มากี่รอบแล้วครับ
รอบเดียวเคยมารอบเดียว
รอบนี้รอบที่สอง
อ๋อครับ
รอบนี้รอบที่ 2แต่มันมากแล้วก็คือมันยังเล่นไม่ครบเครื่องอุปกรณ์วันนี้ก็เลยพา
ว้าว
My Mesuan มาเล่นด้วยตอนนั้นมากัน 4คนเล่นแบบเหงา
อ๋อ
เหงา
ๆนะฮะเฮ้ยซื้อแล้วเข้ามาได้ไงวะ
แล้ว ใช่ใช่ใช่ครับ
เข้ามาได้ไงวะพี่
แล้วพี่ล่ะครับเคยเล่นกี่ครั้งครับ
ไม่เคยครับผมไม่ค่อยถูกกับน้ำเท่าไหร่
อ๋อแล้วพี่ล่ะครับ <laughs> นั่นแหละครับผมโอเคทุกคนโอเคก็นั่นแหละเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเล่นดูนะครับผมอะไรมีโหดๆที่สุดครับผม
โหดที่สุดเลยนะก็
จะลอง
มันมีหลายอย่างมันมี
เสียวเสียว
ที่ อย่าเรียกว่าโหดมันเสียวก็จะมีกระโดดความสูง
เสียว เสียว อ๋อ
ที่10 กว่าเมตรเนาะ10กว่าเมตรแล้วมีสไลเดอร์แบบชันๆ
ครับ
เนี่ย
ที่แบบอยู่อย่างเงี้ยเราต้องไปเล่นแบบง่ายๆก่อนแล้วก็ไล่มายากๆ
อ๋อ
มันมีอีกอันนึงอันนั้นอ่ะไปไง
อะไรอย่างงี้ อ๋อ
อ๋อเด้ง
อันนั้น ก็เสียวอันนั้นก็
เด้งที่เด้งนี่ก็สวยต้องให้กบอะอยู่ข้างล่างให้พี่วานโดดลงไป
อ๋อครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเรายังไงนะครับ
ได้สิได้สิ
น่าจะสูงน่าจะสูง
ได้สิ
ได้ได้ครับ
คนโดดก็เสียวนะ
งั้นเดี๋ยวรอชมกันครับเดี๋ยวเราลงไปกันหรือยังครับผม
เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปกันครับ
ไปครับไป
โอเคไป
let's come on let's go
เหยียบตีน
hey yo yo ไป
พอก่อนพอก่อน
โอเคครับ
มาโอเคทุกคนก็นั่นแหละวันนี้นะผมเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับผมมาเอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมงในสวนน้ำนะผมไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับผมผมจะแบบนี่นะเราจะมาดูกันว่ามันจะผ่านด่านหมดไหมนะผมเราจะรอดทุกด่านไหมนะผมโอเคเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาเริ่มจากด่านแรกกันเลยนะผมก็นี่แหละแกรนด์แคนยอนเชียงใหม่นะผมไปเดี๋ยวเรามาทดสอบด่านแรกกันเลยนะครับผมอันนี้ผมก็ยังไม่เคยนะผมว้าพอ มาโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลองให้พี่เขาทดสอบให้เราดูนะครับผมเดี๋ยวเราจะให้คุณจิรายุลงก่อนเลย
อ๋อ อ๋อมันต้องดันด้วยเลยเว้ย
ง่ายๆแบบดิจิตอลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ว้าวโอเคเดี๋ยวเราจะลองให้คุณจิรายุแล้วก็คุณนเรศคุณจอพาดูลองนะครับคือแบบถึงผมดูแค่นี้ผมน่าจะเป็นแล้วนะครับผมถึงเป็นครั้งแรกของผมนะครับผมนี่ดูพี่เขาทำแบบง่ายๆแบบดิจิตอลเลย
มัดปูกอละใหญ่เฮียเนี่ยปูกอละ
คนเดียวก่อนคนเดียวให้ผ่านก่อนมาโอเคทุกคนเดี๋ยวเราลองมาดูทดสอบคุณจิรายุผมมา
กลัวอะไร มาทัวเนี่ยใช่
ลองดูหน่อยครับผมไปนี่อันนี้คือแบบผมยังไม่อยากจะโชว์ครับผม เนี่ยแค่นี้ยังลงแล้วครับเพื่อนๆ มาลองดูครับผมจะรอดไหมนะครับผมคือแบบต้องผ่านกันทุกคนนะครับผมวันนี้เราจะเอาชีวิตรอดในสวนน้ำนี้เลยมาลงเลย
ต้องรอดต้องรอด เลยเนี่ยมาเจอที่
<laughs> โอ้ คือแบบไม่อยากจะบอกครับเฮ้ยมันจมเลย มาโอเคทุกคนคือแบบผมไม่อยากจะโชว์นะครับผมเมื่อกี้ผมลองทดสอบ1-2 ทีนะครับผมมาครับดูนั่นนะครับผมไปแล้วยกล้อ มาเดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนๆดูนะคือแบบผมไม่อยากจะบอกว่าผมเล่นเป็นทุกอย่างแล้วครับคือรอดอะครับผมถ้าเล่นที่ไหนนะครับผม นี่นะเดี๋ยวลองดูเลย อยู่ โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมคือเราเอาชีวิตรอดด่านแรกก็ผ่านไปแล้วนะครับผมนู่นด่านแรกของเราอยู่นู่นนะครับผมเห็นไหมโอเคก็เพื่อนๆก็น่าจะเห็นนะครับผมที่เราแบบลองดูอันนี้ครั้งแรกของเราด้วยนะเราผ่านประมาณนี้ก็โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปหาด่านหวัดเสียวกันด่านอื่นต่อไปครับผมไป
วิ่งกลับ
มาโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเอาชีวิตรอบด่านต่อไปนะผมนี้เดี๋ยวเราจะมาดูพี่นุพี่เติ้ลนะครับผมแบบโดดแบบไอ้หมอนกระโดดนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองว่าด่านนี้เราแบบจะกล้าเล่นอันอื่นต่อหรือเปล่านะผมกล้าเอาชีวิตรอดอันอื่นต่อไหมนะครับผมไอ้จักรยานเรานี่คือแบบโคตรยากลำบากเลยนะทุกคนแต่ก็พอขี่ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะดูพี่นุกับพี่เติ้ลนะครับผมโดดก่อนนะครับผมหมอนกระโดดเดี๋ยวเราลองดูคนอื่นโดดก่อนนะครับผม
ดูคนอื่นโดดก่อน
มาเดี๋ยวเราลองดูคนอื่นโดดดูก่อนนะครับทุกคน
เดี๋ยวดูตัวอย่างก่อนนะครับดูตัวอย่างก่อน <laughs>
จัดไปครับผม
สอง โอ้สอง
ว้าว โอ้คือแบบไม่กล้าขึ้นแล้วครับ มาเดี๋ยวเราจะมาดูพี่นุพีเตอร์นะครับผมมาทุกคนเราทุกคนพร้อมกันหรือยังครับผมสำหรับด่านหมอนกระโดดเนี่ยนะทุกคนคือแบบง่ายๆสบายๆครับผมเราอยู่บนป่าบนเขาอยู่แล้วครับผมเราโดดน่าจะง่ายๆสบายๆไม่น่าจะเจ็บอะไรนะครับผมนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราจะดูพี่นุโดดลงมาก่อนนะครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่นุจะโดดก่อนแล้วนะครับมา เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการเอาชีวิตรอดของพี่นุกันก่อนนะครับผมมา ดึง มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูพี่เติ้ลโดดให้พี่นุแล้วนะครับผมมา มาโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเอาชีวิตรอดด่านต่อไปกันนะครับทุกคนคือด่านจักรยานนี่เราก็ผ่านมันมาแล้วครับผมแต่ไม่ผ่านสุดครับผมโอเคเดี๋ยวรอบนี้เราจะเอาชีวิตรอดบนหมอนกระโดดนะครับผม
ใช่เหรอครับ ใช่เหรอครับ อุ้ยเสียที่
มาเดี๋ยวเรามาดูโอ้โหคือแบบด้านล่างมันโคตรไกลนะครับทุกคนนี่แหละโอเคเดี๋ยวเราจะให้ทีมงาน2คนนะครับผมโดดให้พี่เติ้ลก่อนนะครับผมพี่เติ้ลอยู่ด้านล่างนะทุกคนโอเคทุกคนนี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะให้2คนนี้โดดลงไปให้
มาล้อกี่คนเนี่ยต่อพี่หรอ
พี่เติ้ลนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม
เยอะเยอะเยอะเว้ย
โอเคพร้อมหรือยังครับผม พี่เติ้ลพร้อมหรือยังครับโอเคครับผม
ผมนี่พร้อมอยู่แล้วครับ
มาทุกคนด่านนี้เราผ่านไปกันต่อเลย มา โอเคทุกคนเดี๋ยวลองเลย1 2 3 โอ้ผมไม่โดดแล้วได้ไหมเพื่อนๆไม่เป็นไรวันนี้เรามาเต็มที่ให้ทุกคนนะครับผมเราแบบเอาชีวิตรอดในป่าเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาชีวิตรอดในนี้กันบ้างจัดไปโอเคทุกคนคือแบบตอนนี้เดี๋ยวผมจะโดดลงไปนะเพื่อท่านผู้ชมครับผมอันนี้ ได้เอาหลังลงโอเคทุกคนค่อนข้างที่จะเสี่ยวเหมือนกันนะดู นี่ มา1 2 3เว้ย เดี๋ยว เอาละ1 2 3
ว้าว
อ๋อนี่นะครับพี่เขาก็จะโดดให้ลูกพี่ขึ้นสูงๆนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าลูกพี่จะสูงจะขึ้นสูงแค่ไหนนะครับ
พร้อมไหม
พร้อม พร้อม ไม่ต้องนับก็ได้ครับ นี่นะครับจอพาดูก็จะลองนะครับ
พร้อมนะครับ
เดี๋ยวผมให้พี่เขาแบบเอาแบบสูงๆเลยนะครับ
1
อย่ามองมาอย่ามองมา
3 ไป เป็นไงบ้างครับคุณจิรายุครับผมเมื่อกี้
อะไรครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ
เสียวๆครับ
เสียวๆคุณยังไม่โดดแล้วโอเคทุกคนเดี๋ยวโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูคุณนเรศกันเลยนะครับผมมา1 2 3 สวยงามมากมาโอเคทุกคนเมื่อกี้เราโดดอะไรเสร็จนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะดูทีมงานนะครับผมแบบแข่งกันงัดข้อนะครับผมมาดูว่าใครจะชนะนะครับผมมา1 2 3โอเคมารอบที่2นะครับผมอีกรอบหนึ่งนะครับผมจัดไป1มา1 2 3 ลง ลง มาโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแข่งงัดข้อกับพีเตอร์นะครับผมมา
อันนี้
นี่พีเตอร์ต่อให้ผมกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
พี่ไม่ได้กินข้าวมา3 วันแล้ว
โอ้ มางั้นโอเคเลยครับผม
1 2 3เอา อุ้ยขนาดไม่ได้กินข้าว
นี่วะโอ้ มาข้างขวาผมมาทุกคน
โอ้
ได้แล้วครับผม
โอเค
1 2 3อะไรพี่ต่อให้ผมอันนี้ไม่ใช่แล้ว มาโอเคทุกคนตอนนี้นะผมเดี๋ยวเราจะลองมาเอาชีวิตรอดบนสลิงนี้เลยนะครับผมนี่เดี๋ยวเราจะให้คุณนเรศนะครับผมไปลงจากฝั่งนู้นแล้วก็ลงมาดูนะผมว่าแบบจะรอดไหมครับ
รอดต้องรอดไม่รอดไม่ได้ต้องรอด
รอด นะ นั่นแหละครับผมโอเคเดี๋ยวจะลองให้ขึ้นไปดูนะผมเดี๋ยวเราอาจจะขึ้นไปตามครับผมมาเดี๋ยวเอาไปลงตามเลยนะครับผม
ครับทุกคนก็ตอนนี้My Mesuan ให้ผมมาลองเล่นไอ้นี่นะครับอะไรนะเขาเรียกว่า
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้นั่นแหละสลิงใช่ไหม
ใช่ใช่
นั่นแหละครับก็ไหลลงประมาณ 500-600 เมตรนะทุกคนคือไกลกว่านั้น1 กิโล
ฮะ น่า จะไกลกว่า
ไกลกว่าเป็นกิโลเลยโอ้รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับแต่ว่าเพื่อเมส่วนแล้วก็ทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะลองเป็นคนแรกเลยแล้วก็ต่อด้วยจิรยุทธ์ครับทุกคน โอเคครับตอนนี้ก็รอพี่ชัดไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะตามพี่ชัดไป เป็นคนที่สองเลย
พร้อมไหม
พร้อมไหมพี่
<laughs>
พร้อมนะครับผมก็พร้อมแล้วเหมือนกันครับ
โอเค
โอเคไปเลยไหมครับพี่
เอานะตั้งค่อยๆย่อ
ย่อ
1 2 3ไป
ว้าวสุดยอดเลยครับทุกคน ทำไมมันเป็นแบบนี้ว้าว สูงมากเลยครับทุกคนแถวนี้โอ้ สุดยอดเลยครับโอ้โห ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมายครับสนุกครับสนุกสนุก มันไม่ได้น่ากลัวเลยครับ
ไม่ร้องเลยอ่ะ
มันสนุกครับ
2 3ยกเท้า
มาโอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้แบบเอาชีวิตรอดในหลายๆด่านแล้วนะครับผมในสวนน้ำนี่นะทุกคนโอ้โคตรอย่างมันกันนะครับผมโอเคคือตอนนี้นะครับทุกคนคือเราจะกินข้าวกินอะไรกันก่อนนะซึ่งแบบเราต้องแบบมีชีวิตรอดเพื่อจะไปด่านต่อไปกันนะผมนั่นแหละใช่ใช่แล้วผมนี่โอเคเดี๋ยวเราจะกินข้าวที่นี่เลยใช่ไหมพี่นุ้ครับผม
ใช่ครับผมที่นี่เลยครับผม
ว้าวโอเคเดี๋ยวเราเตรียมกินข้าวกินอะไรกันครับทุกคนเดี๋ยวลุยกันต่อครับผมจัดไป โอเคทุกคนนี่นะครับผม มาเดี๋ยวผมจะวิ่งไปแข่งกับน้องเขานะ
โอเค
ว่าใครจะตกน้ำนะครับผม
โอเค
มา
เฮ้ยเริ่มจากนี้ก่อนดีไป let's go ไปเกาะได้แต่ว่า อย่าตกไป let's go โอ้โห เรียบร้อยครับผมน้องตกไปน้องตกลงไปแล้วครับผม
มาโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเดินขึ้นตรงนี้นะมันดูว่าเราจะขึ้นกันได้ไหมมา
อ๋อ
มันตกหลุมครับทุกคนมาเดี๋ยวเราจะลองขึ้นมาเอาชีวิตรอดดูนะครับผม มันลื่นนะครับเพื่อนๆคือแบบ นี่ มาลองขึ้นมาดูครับผม โคตรโหดทุกคน คือแบบโคตรเหนื่อยจัดแล้วนะครับผมตอนนี้ โอ้เรารอดผ่านกันมาหลายด่านได้ยังไงครับเนาะ โคตรยังเหนื่อยเลยนะทุกคน
สุดยอดจริงๆ
ใช่ใช่มาเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ดูครับผมโอ้ไม่กล้าไม่กล้า เสียวไม่กล้าแล้วฝั่งนู้น
เอ๊ะแล้วเราจะลงยังไงต่อครับเนี่ย
ต้องค่อยๆลงแล้วล่ะครับทุกคนโคตรเหนื่อย ไป
โอ้โหมันร้อนด้วยอ่ะ
เรานี่ไม่ต้องลงหรอกครับ
มาลง
ลงทางเดิมดีกว่า ไป
ดูครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะลองแบบไอ้ขึ้นไปปีนตรงนั้นดูนะให้เร็วที่สุดนะครับผมมาดูกันว่าผมจะ วิ่งได้เร็วไหมโอ้มีคนลอยลงมาด้วยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเอาชีวิตรอดในด่านต่อไปนะครับผมนี่ด่านนี้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะวิ่งข้ามกำแพงให้ไวที่สุดครับผม โอเคทุกคนผมคิดว่าด่านนี้น่าจะเป็นด่านอะไรที่ยากที่สุดนะครับผมเดี๋ยวผมจะวิ่งไปนะไม่รู้ว่าวิ่งได้หรือเปล่านะครับผมมา โอ้ ว้าน่าจะตกน้ำนะครับผมไม่ตกไม่ได้ครับผม
ทำยังไงก็ได้อย่าให้ตกน้ำ
มา โอเค เริ่ม กัน
Let's go
ผมจะเอาให้แบบถึงด่านที่3เลยนะทุกคน
โอเค
พร้อมหรือยังครับผม จัดไป โย โอเคโอ้ โอเคทุกคน คือแบบมันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ยากนะผมเราแบบจะต้องแบบโดดไปจึกจึกจึกเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองโดดไปให้ถึงแบบจุดสุดท้ายจุดที่4เลยครับผมมาพี่วัน พี่ชาบครับผมต้องทดลองดูครับผม เราจะรอดหรือไม่รอดนี่ถ้าเกิดแบบกันอยู่ในป่าจริงๆมันต้องแบบผ่านพวกนี้ได้ครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูพี่ชาบกันนะครับผมมาอันที่4เลยครับผมจัดไปครับผม โย่ ว้าว โอ้ได้2อันถ้าเกิดแบบผมไปแตะลูกสีเหลืองถึงผมก็พอใจแล้วนะครับผมถ้าเกิดใครได้มาหรือว่ามีโอกาสมาก็ลองมาดูนะครับผมว่าจะถึงไหมถ้าผมถึงผมโอเคแล้วครับผมมาครับ1 2 3มาโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับผมลองมาเล่นจักรยานน้ำนะครับทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวแบบอันนี้คือแบบผมมาเล่นที่สวนน้ำเชียงใหม่ครั้งแรกเลยนะทุกคนถ้าตรงนี้นะนั่นแหละโอ้ดูคุณเล่นไปได้แล้วครับผมเลี้ยวสิครับผมคุณเล่นไม่เลี้ยวเลยครับ เว้ยเว้ย โคตรอย่างไกลเลยครับเพื่อนๆนี่นะพี่เขาต้องไปเอามาก่อนนะครับทุกคนโอ้พี่เฮ้ยอย่าเพิ่งเหยียบเชือกมาโอเคทุกคนคือขอบอกเลยนะพี่เขาแบบเล่นเหมือนง่ายจัดเลยนะครับผมนี่แหละ โอเคเดี๋ยวผมจะลองดูบ้างนะผมถ้าเกิดใครมานะครับผมลองมาดูเลยนะผมครั้งแรกว่าแบบคุณไปได้ไกลแค่ไหนมาเดี๋ยวผมจะมาขึ้นมาลองดูครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม
ไม่ได้อ่ะต้องหลับตากระโดดอ่ะก้มลงมาแล้วไม่กล้าโดด
โอเคผมมาทุกคน
1 2 3ไป
โอ้โห โอเคทุกคนคือที่เรามาเล่นในวันนี้นะมือใหม่กันทั้งหมดเลยนะครับผมนี่แหละพี่เขาบอกอันนี้น่าจะยากสุดนะครับผมนะน่าจะนะโอเคไหน นี่ไหนลองดูนะครับผมไป โอ้โห ไปอย่างไกลเลยครับทุกคน เร็ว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  โอ้โหโคตรเจ๋ง มาเลยมาเลย มามามาเร็วเร็ว โอเคทุกคนนะครับผมคือเราเอาชีวิตรอดเหนื่อยๆใช่ไหมเราต้อง กินด้วยอาหารอร่อยอร่อยนะครับทุกคน
โอ้ ไม่ไหวแล้วครับ
นะ คือแบบตอนนี้คือกินไปสักพักอิ่มครับผม อิ่มอร่อยครับผม
โอ้โห
เดี๋ยวต้องไปเอาชีวิตรอดต่อครับ
ครับ
อร่อยอร่อยแต่ข้าวอาหารอร่อยครับผม มาครับทุกคนเราจะพาเพื่อนๆไปเอาชีวิตรอดแล้วก็ไปเล่นซ่อนแอบกับพี่นุดูนะครับผมว่าเราจะรอดจากเนื้อหมูพี่นุไหมทุกคน มาโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเรากำลังเล่นซ่อนหากับพี่นุนะครับผมซึ่งถ้าเกิดใครดูในช่องพี่นุนะครับผมก็จะรู้ว่าถ้าเกิดแบบพี่นุเจอใครคนสุดท้ายก็จะได้เงินรางวัล 1,000 บาทนะครับผมโอเคซึ่งเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปแอบซ่อนนะครับผมไปหลบอะครับผมนะนี่โซนฝั่งนี้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่นุมีเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับผมในการตามหาพวกเราทุกคนนะครับผมนี่คนดีก็คนหนึ่งครับนี่โอเคเดี๋ยวเรา
1,000 บาทต้องเป็นของผมแน่นอน
ว้าว รอชมครับผมโอเคเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปกันครับทุกคน
เอาละครับ เอาละครับตอนนี้เราจะเริ่มปล่อยตัวนะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เอาละครับ5 นาทีเท่านั้นเดี๋ยวพี่นุชจะตามไปนะครับโอเค1 2 3เริ่มครับไปโอ้ไปครับไปครับปล่อยตัวก่อนปล่อย
ครับผม
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปแอบซ่อนกันนะครับผมไป ไปซ่อนกันก่อนเลยครับผม ไปเดี๋ยวเราไปแอบพี่นุกันทุกคน 1,000 บาทต้องเป็นของเราไป ไปทุกคน หาที่หลบกันนะครับผมคือผมจะไปในที่ที่แบบคนอื่นเขาไปกันเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปที่ที่คนเขาไม่ค่อยมากันนะครับผมซึ่งนั่นแหละครับตอนนี้พี่นุน่าจะอยู่ตรงนั้นนะครับผมรอให้เรามีเวลาแอบหนี5 นาทีครับผม โอเคทุกคนตอนนี้เหมือนผมเจอจุดแล้วนะเดี๋ยวผมจะเข้ามาระหว่างซอกนี้เลยนะทุกคนถอดอันนี้นิดนึง มันต้องใช้แบบ การหลบแบบขั้นเทพครับทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะแบบหลบแบบเน้นๆแน่นๆแล้วนะครับผมตอนนี้ไม่รู้ว่าพี่นุวิ่งไปไหนนะครับผมโอเคทุกคน ถ้าผมอยู่ตรงนี้นะจะไม่มีใครเห็นผมเลยนะครับทุกคนแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะซ่อนได้นานกี่นาทีกี่วินาทีนะ นี่ดู คือกติกาคือห้ามให้เราแบบลงน้ำนะครับผมดูตอนนี้นะครับผม ก้นผมแบบเกือบจะโดนน้ำแล้วครับผมโดรนมาถ่ายผมอย่างนี้นี่พี่นุก็รู้สิครับผมมาทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้ประเด็นคือไม่ใช่อะไรนะครับผมประเด็นคือแบบ ผมแอบอยู่ตรงนี้นี่ผมโคตรเหนื่อยเลย นะคือหนึ่งคือเราห้ามโดนน้ำอย่างที่ผมบอกนะตอนนี้เราอยู่สักพักแล้วนะตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะปลอดภัยพอสมควรนะ ดู โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมพี่นุก็เจอเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนั่นแหละคนสุดท้ายคือใครนะผมรอติดตามชมกันนะครับผมมา
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
มาโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปต่อที่อะไรนะครับผม
Surfboard surfboard
surfboard ใช่เจ็ตสกีไหมครับ
คล้ายๆกันไม่ใช่กันกี
นั่นแหละครับผม
ไป
โอเคเดี๋ยวเราจะลองไปเอาชีวิตรอดที่ surfboard กันนะครับทุกคนนั่นแหละเมื่อกี้เราก็ไม่รอดครับผมโดนพี่นุเจอก่อนนะครับผมก่อนลองสุดท้ายนะครับทุกคนนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราจะ
ไป
ลองให้ทีมงานลองเล่น surfboard ดูนะครับผมแล้วก็เราด้วยนะเดี๋ยวจะลอง sample surfboard อีกสักอันนะครับผมไป มาโอเคทุกคนอันนี้น่าจะอันสุดท้ายของวันนี้แล้วนะผมเพราะมันกำลังเริ่มจะมืดนะผมเดี๋ยวเราจะมาดูทีมงานของเรากันนะผมว่าแบบเขาจะโดดเล่นเป็นอะไรมากนะครับผมจะรอดไหมครับอันนี้โอ้โหคนนี้เก่งทุกอย่างจริงๆครับไม่อยากจะบอกมาเดี๋ยวลองดู
เป็นสิครับเป็นสิ
surfboard นะครับทุกคนไป อ่ะ
ใครชวนกันได้ด้วย
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมมันก็เริ่มจะมืดเย็นแล้วนะครับผมนั่นแหละไออันนี้ก็มันแบบเต็มคิวเต็มแล้วก็กำลังจะมืดแล้วครับผมแต่วันนี้พี่นุคิดว่าเรารอดไหมครับมาเล่นครั้งแรกด้วยหลายๆอย่าง
เต็มคิวเต็มแล้ว รอดนะ รอด
ว้าวนั่นแหละนะครับทุกคน
ยัง ครับ
<laughs> โอเคทุกคนถ้าเกิดใครมีโอกาสนะครับผมลองดูที่แบบเราเล่นกันเราแบบทดลองกันดูนะครับผมว่าแบบครั้งแรกของทุกคนแบบจะแบบเก่งจะแบบใจกล้าแค่ไหนนะครับผมมันเชียร์อะไรโคตรสูงเลยครับผมนั่นแหละโอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า
ครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมอย่าลืมไปดูช่องพี่นูนะเรามีแบบเล่นซ่อนแอบกันไปจัดไป
ไปเลยครับ
มาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะแข่งกันโดดอันนี้นะครับผมใครแบบจะโดดมาถึงไอตัวสีเหลืองนี่นะชนะนะครับผมหรือว่าโดดออกมาแบบตรงนี้ได้นะครับผมชนะนะครับผมนี่ตอนนี้เดี๋ยวคุณนเรศจะลองโดดดูก่อนนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับผมมา โอเคเริ่มกันเลยมา1 2 3โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูคุณจิรายุต่อนะครับผมมาเลย
อย่าที่
โอเคทุกคนนี่ด่านอันนี้นะครับผมดู น่าจะมันสุดยอดเลยใช่ไหมครับคุณนเรศครับผม โอเคไหนลองลงไปดูครับผมนี่คือเลย
ให้ถือกล้องเลยล่ะ ระวังนะครับผม
พร้อมนะ1 2 3